ไก่เมืองครับ ลวกน้ำห้อน ลกขนนะครับเนาะ อันนี้เป็นน้อยจากญาติใต้น้ำเพื่อพอครับไก่ใต้น้ำแบบสุดยอดเนาะมาคอยติดตามครับ พี่น้อยขัวไก่เรียบร้อยครับ ขัวไก่เรียบร้อยล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับตับไตขั้วในอยู่ครบ ไก่เมืองครับวันนี้ ไก่พี่น้อยกกเรียบร้อยครับ กกซับเรียบร้อยนะครับเนาะมาพอน้ำพริกมันครับ น้ำพริกก็ยังเฮาอบเฮาแกงทั่วไปนะครับพริกแห้งนะครับเนาะหอมขาวหอมแดง หอมขาวหอมแดง อันนี้เป็นเม็ดผักแควน เม็ดผักป้อมกะปิใส่ข่าไปใส่จะไข่ไปต่ออีแล้วครับ ไปต่ำกันเลย พอ อันนี้เป็นมะนึ่งครับหาภาชนะที่รองรับน้ำนะครับเนาะนะครับเอามาใส่ ให้มันพอดี อันนี้กับตักย่างนี่ก็เป็นเตียวมะนึ่งเนาะเอาไว้กันไอ้น้ำออกนะครับเนาะนะครับ ถามว่าเป็นอย่างมาห้องเตียวมะนึ่ง พี่น้อยกับหมูหุ้มกันนะ <laughs> คนเฒ่าคนแก่เป็นห้องกันที่มาเนาะครับเนาะคนเมืองตะวันตีหูจัก <laughs> ใส่หม้อไปได้เลย น้ำพริกเดี๋ยวตำใส่ไปได้ เลยครับ จะกระลุกเหี่ยสักเล็กสักน้อยก็ได้ครับ เป็นเมนูติดเด็ดนะครับ เหมาะครับ ไปหยอกไปตั้งไฟเลยครับ โยนแก๊สเลยครับ เปิดใช้ไฟกลางนะครับเนาะ ไม่ต้องไฟแห้งแต่เถอะครับมันจะจ้าน้ำแรกนะครับเนาะ นะครับพี่น้อยไม่ได้ใส่น้ำนะครับพี่น้อยไม่ได้ใส่น้ำนะครับ นะครับน้ำไม่ได้ใส่ เดี๋ยวเขาอาศัยไอ้น้ำมันตกลงเกิดเลยกลายเป็นน้ำที่เราเลี้ยงไว้เนาะครับเนาะ ไก่บะมีไหมครับ น้ำใส่ให้เต็มเลยครับ น้ำใส่เลย น้ำใส่ให้เต็มเลย เดี๋ยวมานึ่งกับแหวกครับ กันไอ้น้ำออกแล้วครับเนาะถ้าไอ้น้ำมันออกปุ๊บน้ำมันจะแห้งครับ กันดีๆครับ รับไปเลย ละไว้ครับ เปิดไฟกลางนะครับ แต่ต้องไปแห้งหลาย มันจะจ้าแค่น้ำแรกครับ ช่วงที่รอคอยกับมาเตรียมพัก ไว้นะครับเนาะอันนี้เป็นใบบักคูดพี่น้อยปลูกไว้ ในเล้าไก่นี่นะครับเนาะเริ่มจะออกหน่อยละ เขาน้อยเดี๋ยวอยู่ครับ สลิดออกหน่วยละ เมนูนี่เขาก็เหมือนเขาอบทั่วไปนะครับเนาะแต่ เขาย่างคือไก่เหนียวไก่บ้านที่เหนียวเหนียวมันเปื่อยเร็วไปได้เนาะครับเนาะ วิธีการปรุงไผจะใส่หยังก็สุดแท้แต่ครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วครับน้ำห้อน ยุบสะดุ้งนี่ เอาออกเลยครับเปลี่ยนน้ำเลย ถ้าน้ำห้อนมันก็จะแห้งไปติ๊กๆนะครับเนาะ นะครับ พอหน้าตาน้ำมันไม่แห้งหรอกครับนะครับมันก็จะเลี้ยงไก่อยู่นี่ตลอดเวลาพอเขาเติมน้ำเย็นไปปุ๊บ น้ำมันก็จะลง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 ไปนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็สามารถปรุง ไปได้เลยครับ ปรุงไปได้เลยผงชูรส ใส่หยังก็ใส่ไปสุดแท้แต่ มันจืดมันจาง ใส่ อันนี้เป็นจ้อบะขามพี่น้อยครับพี่น้อยใส่ไปเลยนะครับเนาะ <laughs> มันเปิงครับมันมะครับ ทำสเต็ปเดิมครับ เอาใส่เหมือนเดิม น้ำเทใส่เหมือนเดิมครับ มันจ้าแต่น้ำแรกเนาะครับเนาะน้ำสองน้ำสามน้ำสี่เอาจนไก่เปื่อยครับเอาจนเกยกินได้ คนเฒ่าบ่มีเขี้ยวก็กินได้ครับ มันอยู่ที่เขาจะเอาเปื่อยขนาดไหนนะครับเนาะ ทำเหมือนเดิมซ้ำๆไปก่อน ปรุงรสไปเรียบร้อยนะครับเนาะ น้ำมันจะคุกคิกครับ เมนูนี้น้ำจะคุกคิก แล้วก็รสชาติจะเข้มข้นนะครับเนาะ รอคอยครับ รอคอย อันนี้เป็นผักที่พี่น้อยเตรียมไว้แล้วนะครับเนาะ ใบบักกูดครับ อันนี้ก็ผักชีไปเลย ผักป้อมเปอร์นะครับเนาะ พี่น้อยใส่ใบยี่หร่าไปเหียน้อยครับ ผักป้อมใบหอม เต้าอี้แล้วครับ บัดนี้ปล่อยให้น้ำฮ้อนล่ำนะครับ นี่ครับ บัดนี้ปล่อยให้มันฮ้อนล่ำ หมอกยุบสะดุ้ง น้ำจะคุกคิกนะครับเนาะ ครับ จะเลี้ยงก้นหม้ออยู่ตลอดเวลาครับ ช่วงนี้ก็มาจิ้มรสจิ้มชาติได้เลย จิ้มผ่อว่ามันจืดมันจางอย่าง เฮาก็ปรุงได้เลยครับ จางน้ำป๋าใส่น้ำป๋า เปื่อยแล้วครับ เอาน้ำ น้ำเดียวปอเลย เมนูนี้เหมาะสำหรับไก่ตี้มันเหนียวๆ นะครับเนาะ ไก่ปู้เจ้าเล้า ไก่จงนะครับเนาะ ไก่พันไข่ตี้เปิ้นปลดระวางนะครับเนาะ เมนูนี้เหมาะสำหรับไก่ประเภทนั้นครับ เต้าอี้ปอแล้วครับ ปี้น้อยปอละ ปิดแก๊สเลย ปึ๊บ ปอเลยครับ นี่ ผักทั้งหลายทั้งปวงใส่ไปเลยครับ อยากกินข้าวแง่นๆ ละ เที่ยงป๋ายแล้วครับ เอาผักคนด้วยกันนี่ครับ น้ำมันจะแห้งคลุกคลิกพอดีพอดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ เนี่ยครับ โอ้ มันหอมใบบักกูด หอมสะปะสะเปด หอมทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาใส่ไปเนาะครับเนาะ เหมาะขนาด สุดยอด มา ปี้น้อยเตใส่ถ้วยให้ผ่อ มันเที่ยงป๋ายแล้วครับ สลาเอาเป็นไผอยากกินข้าวนักแก โอ้ เหมาะขนาดครับ ดู น้ำแห้งคลุกคลิกพอดีครับ สุดยอดเลยพี่น้อง ลำกว่านี้บ่มีแถมแล้วครับ นะครับ ไก่ใต้น้ำปี้น้อย นี่ เอาสลาไปกินเป็นตัวเลยครับ นี่ จัดอย่างคือ นี่ จาน จานใหญ่ๆ สุดยอดเมนูครับ ใช้เวลาน้อย แต่รสชาติสุดยอดครับ นานมันก็จะอบเหมือนเฮาอบแห้งเนี่ยนะครับเนาะ นี่ ตอนนี้นะครับ เป็นจะไดพ่องครับ น่ากินก่อครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ แล้วปะกันคลิปดีๆ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ มา ตั้งข้าวพอดี เมนูเมืองๆ